จ๋อก็เลยให้อภัยพระอาจารย์ก็เลยเกาได้
เริ่มหายเครียด
ตาอ้วน
พระอาจารย์จะได้
ตาอ้วนเอ้ย
เยอะลูกชายกลับคืนมาแล้วนี่
มาเมื่อไหร่ตาอ้วนเดินผ่านเหมือนพ่อไม่มีอ่ะเหมือนเป็นลมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เมื่อวานเดินผ่านเหมือนไม่มีตัวตน
ใช่
ได้หน่อยเดียวได้หน่อยเดียว
เข้ามาได้แล้วนะครับ นี่เข้ามาพระอาจารย์
จ๋อ
เอาละ
FC คงดีใจนะดู
จะส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วเนี่ย
เข้ามาแล้วครับผมเข้ามาแล้วครับเนี่ย
ก็
นอนให้พระอาจารย์เกาเรียบร้อยครับ
นะครับเพราะว่าเขาอยู่กับสัตว์ก็เข้าเยี่ยมได้ตาม
ผมไลฟ์สด
ไข่ไม่ได้เกาไข่นานแล้วเนี่ยไข่ใครวะไข่จ๋อเหรอ โอ้ยไข่จ๋อเว้ยไม่ได้เกานานเลย
ตึงเครียดของคนเขาลดลงเพราะว่าเขาอยาก
เขาเดินแต่เขาหางตาเขามองพระอาจารย์
อะไรงอนน่ะงอน
ไม่ก็ตอนที่เขาไปจับพระอาจารย์อยู่ในกรงไงเขาก็เลยฝังใจ
พอพระอาจารย์พูดว่าขอโทษนะเหมือนเขายอมเลยเนาะ
เขาซวย
เขาลม
พระอาจารย์
เขาหลับแล้วเนี่ย
เลยฝังใจ
รอคำขอโทษจากพ่อ
เราตื้อระยอง
เขาซึมซับไปเยอะมาก
เดินวนอ้อมนะชอบจะเดินวนอ้อมนะเหมือนเราไม่มีอยู่ในกรงสักทีเลย เรานี่เจ็บใจมากเลย โอ้โห
อาจารย์ขอโทษวะ
ขอโทษนะขอโทษนะจอนะพ่อขอโทษ
ไปไม่ได้เลยอ่ะแต่ยังไม่ไปหมด
เข้ามาแล้วจดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับนี่อันนี้ไลฟ์สดเนาะนี่อันนี้ทำคลิปไปลง
โอ้ยนึกว่าลืมกันแล้วเว้ยไม่ลืมเนาะ
ไอ้หนึ่งไอ้น้ำหนักเขาเท่าไหร่ตอนจำได้ไหมตอนช่าง
ตอนที่รับเข้าอยู่ที่15ครับ
15 กิโล มันเข้าหาตัวไหมเนี่ย
จอเลย
แรกเข้านะพี่หนึ่ง
ครับผม
มีคน
ผมรับเข้า
อ๋อวันนั้นเห็นถามว่า16
วันนี้เหลือ13หมดแล้วเนี่ย
โอ้
12
แต่ว่า
ไม่น่าจะขนาดนั้นครับ
นี่
น่าจะลด
แต่ยังกินอยู่ใช่ไหม
กินครับ
เพื่อสุขภาพนะจอนะ
ที่อยากเห็นมาหลายวัน
อะไร
แต่
อยากเห็นมาหลายวันมากนี่
หลับลูกนี่ หายคันยัง
ฝังใจฝังใจ
ไหนคันตรงนี้เนาะตรงนี้ใช่ไหมนี่จ๋อชอบคันตรงนี้แหละนี่ชอบคันตรงนี้นี่นี่
วีวิเศษเจอวีวิเศษเนาะ
วีวิเศษ
วีวิเศษ
ล้างมาอย่างดีเลยนะ
ต้องตัวเดิมนะ
นั่นเลยต้องไก่กุ๊กกุ๊กเลยเนี่ย
เหมือนคนกิน มันก็จะ
ไม่รู้ใครซื้อส่งมา
จำไม่ได้ละหลายวันนะ
ไอ้ข้างในของมันกรงเดียวมันจะรู้ ที่หนึ่งเจอ
หอมมือแบบ หอมมือแบบ
จ๊อกก็มารับ
เออหอมไป
ใช่วันวาเลนไทน์พอดีเลย
อย่าเพิ่งโทรมาในไลฟ์สดเด้อครับ โทรมาเยอะเลยทีนี้
ดอกกุหลาบกระจุยกระจายเต็มกรงเลยวันนี้
ถึงได้ยอม
สมหวัง สมหวัง
ถึงได้ยอม
นึกว่าจะไม่ได้ให้กลับอย่างนี้เลย
จ๋อ
ขั้นต่อไปคือกลับบ้าน กลับบ้านหลังใหญ่
ใช่
ทำคลิปไม่มีใครถ่ายให้เลยข้างนอกก็ไม่ถ่ายให้ทีนี้ ถ่ายแล้วใช่ไหมเอาไปลงเด้อ
ของพี่มันตัดแล้วพี่แชร์ไปในไลน์กลุ่มแล้วเนี่ย
เอาไปลงถ่ายแล้วเอาไปลงในนั้นก็ได้ไลน์กลุ่มก็ได้
ก็นี่ไง
ถ่าย
พี่ส่งไปแล้ว
ได้ไหม
พี่แชร์ไปในไลน์กลุ่มแล้วเมื่อกี้
อ๋อก็ใกล้ๆได้เลย
ของแม็กไลฟ์สด
มาซื้อโอเลี้ยงมาฝากน้าแดงกับ หนึ่งด้วยนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์
สวัสดีนะครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้ก็
ขาดิยกขาดิ เกาไข่เกาไข่ เอ้ยเกาไข่เว้ย
อาจจะไม่ได้มา
เกาไข่นะโยมนะ
ตอนนี้ก็
เกาไข่เกา
พระอาจารย์เข้ามาได้แล้วครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ ผมที่ให้พระอาจารย์และผมเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็อ้อนอยู่ครับอ้อนพระอาจารย์อยู่ พระอาจารย์ก็ได้ทำการขอโทษจ๋อเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ไข่2 ฟอง 20
แล้วยังมีอยู่ป่ะ
เออ
มีครับมี
เอาอ้วนเลย
มีอยู่ไหมเดี๋ยวพี่จะไป
เอาอ้วนเอาอ้วน
งอนได้ตั้งหลาย
งานเงินไม่สนใจแล้วมาหาลูกดีกว่า ไม่ได้
ตรงนี้เหรอ อ๋อปอกเกาให้ปอกเกาให้ ขาพอหลุมมาแล้วเอ้ย
เบอร์อะไรวะ ในที่พี่ดู
แต่ที่รู้ตอนนี้พ่อไม่หิวแล้วแหละ
นั่นดิ
ไม่ต้อง
เพนไม่ต้องฉันแล้ว
แล้วก็ลืมฉันเพล
เห็นไม่ต้องฉันแล้วเลย
อิ่มแล้วอิ่มอกอิ่มใจ
แล้วก็เป็นห่วง
ใช่
จะได้ผอมไงพระอาจารย์จะลดน้ำหนักมาจ่อ
ไม่เวลา
ลดด้วยกัน
ลดด้วยกัน
ท่านเครียดแล้วไลฟ์สดหน้าตาไม่ผ่องใสไงดูเริ่มรู้สึกทุกข์เยอะอะไรประมาณนี้
ก็ตาเหลือกไปอ่านคอมเมนต์
คอมเมนต์มีแต่จ๋อ
เขาบอกคอมเมนต์ขึ้น
กำลังบรรยายอยู่ดีๆก็สะดุด
ป้องกันการทารุณกรรมทั่วประเทศ
พยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล โอ้ย
กับอธิบดีอยู่นะ
ขั้นต่อไปกลับบ้านเรา
เดี๋ยว ทำคลิปไปลงก่อน
อันนี้ผมเข้าใจว่าพี่เป็นใครมา
ทีนี้พอเราคุยกันเราก็เลยเข้าใจ
สบายไหมลูก
เอาคุยกันใหญ่เลยทีนี้ลั่นสนั่นเมืองเลยดูดิ
สบายไหม
ปล่อยเขาคุยไป
เอาภาพส่งไปให้แล้วคุยกันไปเถอะ
นอนหงายท้องแล้วครับหงายท้อง
หงายท้องเร็ว
หงายท้องแล้วต่อพลิกตัวเร็ว
หงายท้อง
หงายท้อง
ได้ดังใจได้ดังใจ
หงายท้องเร็ว
โอ้ยบอกหงายท้องก็หงายเป็นด้วย จ๋อคนเดิมตัวเดิมกลับมาแล้วเว้ย
จากงอนไปหลายวัน
งอนตั้งหลายวัน
นั่นดิ
ผ่านไปผ่านมา
ลุงนี่ขอโทษตั้งแต่ครับวันแรกแล้ว
ไม่น่าจะให้อภัยหรอกไปยังงอนแรง
เหมือนรู้เนาะพอขอโทษแล้วนั่นเลยอ่ะ
วันนั้นก็ขอแต่เบา
มันขอได้แต่ยังงอนอยู่
ลูกชายเว้ย ไหนลูกเอ้ย เขาจะมาหาบ่อยๆนะ
ย้ายไปแล้ว
โอ้ย พุงแวบเลย
แม็กเดี๋ยวแขวนเปไว้ออกไหม
ก็แขวนผมเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะหาที่
แขวนเป
เข้าแล้วแขวนเลย
เอาเข้ามาแล้ว เอามาแล้ว
แล้วก็ลอง
คุยกันใหญ่เลย ติ้งตังติ้งตังคุยกันเลย
ไหนปาก
แชร์ให้ดู
หายบวมมาเหรอลูก ฮะ เหงือกหายแล้วเหรอ
แต่พี่เนี่ยหลักๆ ตอนแรก
เหงือกหายแล้วเว้ย
หมาแมว
เหงือกหายแล้วลูก จับมือเลยนะเนี่ย
จับไว้ จับไว้
แต่ตัวนี้ทั้งพวก
ตอนโยมเอากุหลาบให้เขาก็จับมือแน่นเลย กำแน่นเลย แล้วก็ดึงเอาไปปอกกิน
บางคนไม่เอา
ดูภาพเอาเด้อครับ ผมไม่ได้บรรยายเด้อครับ
ภาพมันฟ้องค่ะ ดูที่ภาพ
ไหน
ดูที่ภาพเอาเด้อ ผมไม่ได้
ส่งให้ไอ้พวกไอ้นั้นดู ไอ้กฎจพรกับไอ้นิด ไอ้น้องนิด
หลับตาพริ้มเลย
เดี๋ยวต้อง
พ่อไม่ได้ทิ้งนะลูกนะ พ่อไม่ได้ทิ้งหนูนะลูกนะ
ก็ไม่รู้
เพราะอะไรเขาส่งมานี่วะ
ที่นี่มันตก ของเราจะรับสัตว์ประเภทอย่างเงี้ยครับ จะเปิดพัดลมคดีความแก้ไขปัญหาใน 10 จังหวัดภาคกลาง
อ๋อ ล็อก 10 จังหวัดภาคกลางใช่ไหม ถ้าภาคตะวันออกก็จะมีที่บางละมุง เขาชีจันทร์นะ
ใช่ครับ ก็จะศูนย์ช่วยเหลือจะมีทั้งหมดสามที่
ที่ไหน
ที่กระบอกคู่กับทับลานครับ แล้วก็
นี่ก็จะประมาณได้ไหม เพราะว่าอาจารย์อายุประมาณเท่าไหร่
10 กว่าปีขึ้นแล้วแหละ
ก็จะอยู่ประมาณ 20 ปี
อ๋อ
เขาจะเปลี่ยนชื่อ จากศูนย์เพาะเลี้ยง
เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ
อ๋อกระบอกคู่ที่ไปมาแล้ว
อ่ะ หนึ่ง สอง
โอ้ หลับแล้ว
นั่นแหละที่ไปมาแล้ว แต่ก่อนนั้นหมอ
เขาไม่ได้ทำท่า
อ่ะ พอ
สูงอะ
ท่าจับเท้าตัวเองอะ
จับมือพระอาจารย์แน่น
จับมือพระอาจารย์
ไม่งอนแล้วนะ
แล้วก็
ถ้างอนจะไม่ให้เกา
พระอาจารย์ขอโทษนะ
แต่อาจก็จะเคืองอยู่ แต่ก็ยังอารมณ์ดีแล้ว
เอิร์ธมาช่วงปี 6
นอนเลย
ไม่นานนี้ เออ เอิร์ธเพิ่งมาไม่นาน
แต่เป็นอย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันนั่นนี่ ให้เกาทั้งวันเลยนี่
สบาย
นี่ สบาย
แม่เขาคนเกา เกาได้นานมาก อ๋อ
จะได้คลายเครียดหน่อย สักหน่อยหนึ่งก็ยังดี
จะได้ไม่เครียด
เขาจะได้ไม่เครียด ดีนะที่เอานี่มา ที่เอาที่เกามา
เมื่อวานตอนไปในกรงอะ ไปทำความสะอาดก็เลย
อ๋อ เลยหยิบ
เอามา หยิบมาแล้วก็มาล้าง
ตอนเห็นพระอาจารย์
เข้าแล้ว
อยู่ในกรงที่
อาจารย์เข้ามาแล้ว
เห็นแล้วแบบ
ใจเย็น
สะเทือนใจหนูที่อยู่แบบเหมือนบ้านมันว่างเปล่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นอนคิดเลยนะ อ่ะ หอม เอาหอมมือว่ะ หอมมืออีกเร็ว เออ
ตาอ้วนเอ้ย
ไลฟ์ให้ก็ได้ว่า
เดี๋ยวพี่พูดเอง
จ๋อมือก่ายหน้าผาก
จ๋อมานั่งฟังด้วยนะตอนนั้น
เนาะ แล้วไอ้ตอนเอาหัวมุดแล้วมือก่ายหน้าผากนะ ไม่อยากมองเลยนะ มัน
อุ้ย วันนั้นน่ะจริงๆ เลยนะ เนาะ พระอาจารย์กำลังถ่ายนาคอยู่นะ ออกมาแล้วอย่างเงี้ย พอพระอาจารย์กลับมา เอ้า อย่างนี้เลยนะ เอ้า
นอน เอิดหา เอิดหา
ออกมาแล้ว
เห็นชัดๆ เลย
ความรักกลับมาแล้ว วันวาเลนไทน์ด้วย
เอา เดี๋ยวเอาไปโพสต์ลงในนี้ให้ ในไลน์กลุ่มให้เอา
พี่อยู่กรุงเทพฯ มันก็จะเมื่อวาน
ภาพอย่างเงี้ยต้องให้
ให้อธิบดี
โซเชียลเห็น
เข้าใจ
ว่าจ๋อเขาต้องอยู่กับคน ไม่ได้มาอยู่ในป่า
บางตัวนะ ลิง อย่างลิงแก่ ลิงพิการ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ทำให้สัตว์ป่าเป็นสัตว์ป้อนนมมาคนให้ได้
ตัวลิงนี่มันทำไมหางมันขาดอะคะ มันโดนกัด
ให้กลับมาเป็นสัตว์ป่าให้ได้
อันนี้เขาถูกไฟช็อตครับ เนื่องจากเกิด
ต้องให้เลี้ยงให้
ด้านภายใน
ไม่ใช่มันอยู่กับคนแบบนี้
เขาเกิดสภาวะเครียด
เข้าไปแล้วเขาระแวง ไม่ให้ใครไปลูบคลำ
เดี๋ยวอาจจะถึงจุดนั้นที่
น้ำตาไหลอีกแล้ว เห็นพระอาจารย์เนี่ย
ไข่ ไข่
แต่ตอนนี้
ได้จับไข่แล้วเว้ย ถูกรางวัลที่ 1 แน่นอนวันนี้ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย
อาจารย์ซื้อมาแล้วสองคู่
เอาแล้ว โอ้ย สาธุ สาธุ
550 นี่ไม่รู้
แม็กหอมไข่จ๋อเลย หอมไม่ได้
แม็กหอมไข่โปกจ๋อ
ไป
แม็กถูกโน่นเลย สี่คู่เลย
ผมหอมไม่ได้ ผมเป็นคนถ่าย พระอาจารย์อยู่ใกล้ๆ พระอาจารย์คนเก่า
โอ้ย นอน อย่างเงี้ยก็เหมือนเขาคลายเครียดไปเลยนะ
ใช่ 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 ตอนนี้ก็คลายเครียดอยู่นะครับผม นี่ เคยที่ได้เกาก็นอนให้เกานิ่งๆ นะครับ ก็จะพยายามมาเกือบๆ ทุกวันนี่แหละ อย่าไป
ประมาณ 2 โล
2 โลอะ ทุกคนไม่เหลือแล้วนะ ตะแขนนะ
เขาเครียดไง ก็ก่อนมาก็ถอนออกมาเป็นกระจุกเลย แล้วพี่นั่งเฝ้า
ไม่หลับด้วย
คุณแม็กเอาภาพมาฝากเยอะนะครับ เราก็พยายามถ่ายให้เยอะครับ
จ๋อไม่ได้อยู่นี่มา 10 กว่าวันแล้วนะ ไม่ได้โดนเกามานี่ 10 กว่าวัน
อันนี้ก็คลายเครียดสักหน่อยหนึ่ง
ที่นู่นน่ะโดนจับไปตั้งแต่
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ 3 หรือ 4
ข้ามอ่างเก็บน้ำอะ
วันพุธที่เท่าไหร่อะ
ปุ๊บเนี่ยมันมีทางเลี้ยว
แต่รู้ว่าเขากลับไปวันพุธอะ
ไอ้สะพานสวยๆ
พุธที่แล้วนู่นน่ะ
รวมแล้วประมาณ 13 วันแล้วเนี่ย
ไหมเนี่ย ที่มันมีอ่างเก็บน้ำหนองปือใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาไม่ได้
เออ ห้วยปือ แล้วมันจะมีสะพาน
ประมาณต้นเดือนน่ะ
สันเขื่อนนะ พี่เรียกผิด
วิ่งคู่สันเขื่อนมาเนี่ยนะ
วิ่งไปบนสันเขื่อนเนี่ย แล้วมันไปเลี้ยวอ้อมไปออกไหน กรงเสือกรงหมีอะไรมั้งวะ เห็นพอดี วันนั้นพี่เลี้ยวไปจะรถเที่ยวรถเก๋ง
น่าจะเป็นเหงือกอักเสบ เพราะว่าเขาแทะข้าวโพด
ไอ้เวลานี้เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว
ตะกี้กัดข้าวโพดก็โยนทิ้ง
ใช่ ข้าวโพดมันแข็ง ที่เหงือกเขาแดงที่อักเสบอะ น่าจะเป็นแทะข้าวโพด
เจ็บแล้ว
เจริญธรรมบรรดาญาติโยมเนาะ เสียงชัดเจนหรือเปล่าคุณโยมนะ วันนี้ก็ได้มา ท่านประธานจ๋อนะ นั่งพื้นมานี่แหละโยมเอ้ย <laughs> เพื่อช่างมันจะไปส่งน้ำทีหลัง <laughs> อันนี้เพื่อจ๋อนะ เอ้ย นอนสบายเลยเว้ย เต้าอ้วนเราเนี่ยนะ เต้าอ้วนนอนสบาย
เราต้องป้องกันไว้ ต้องจริงๆ ศูนย์ไปศูนย์สี่
นะตอนนี้ก็ผ่อนคลายแล้วนะคุณโยมนะผ่อนคลายความระแวงต่างๆนะเหมือนตัวเล็กกว่าเดิมหลายเยอะนะ จะลดหุ่นเหรอกินคลีนใช่ไหม <laughs> กินคลีนมา10 กว่าวันโยม <laughs> ไม่รู้กินคลีนหรือกินเครียด <laughs> จ๋อ นะ พอคิดถึงทุกวันเลยนะเนี่ย ไม่อยากมองกรงน่ะ มองแล้วน้ำตามันจะไหล
ถามว่าพระอาจารย์ฉันเพลหรือยังครับอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วโยมนะ
ใจแล้ว เขาบอกว่าพ่อขอโทษนะเหมือนเขารู้นะ เขารู้นะเขา
คุณปุ้มมาพูดเลยยังนอนฟังสบายอยาก
เขานอนฟังเนี่ย นอนฟังพูดอ่ะ
ว่าเดิมกูหรือเปล่าเนาะว่านินทากูหรือเปล่าเนาะมานี่เปล่า
ฟังว่าจะได้กลับบ้านไหม
เขาอีกนิดเดียวเขาก็เป็นมนุษย์
ไอ้จ๋อ
ใช่ไหมพี่
นะบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ยได้ป้อนอาหารให้มันกิน
แล้วนี่ก็รู้จักวัดหนองใต้เขาจ๋อ
พี่ไม่เคยนั่งสวดมนต์อ่ะพี่สวดมนต์ แล้วเดี๋ยวนี้ก็สวดได้นะพร้อมพระ ตี 4:30แล้ว พระลงโบสถ์กรมก็นั่งสวดไปด้วย
สบายเลย
ดูมือจับขาตัวเอง
เขาเป็นเอกลักษณ์
เขา
หงายท้องเร็วหงายท้อง
น้องหนึ่งเนี่ยแฟนก็เปิดร้านอาหารอยู่ตรงไม่ใช่แฟนแล้วเป็นอะไรวะ
หงายท้องหงายท้อง
อ่ะหงายท้องเร็วอ่ะ
เอาไปลงก้น
โอ้ยลูกขนุน <laughs> ทาลูกขนุน
เขาบอกหงายท้องเขาก็เปลี่ยนท่าทันทีเลยเนาะ เปลี่ยนท่าทันทีเลย
เดี๋ยวแวะไปกินกัน
เหมือนเด็กน้อยติดพ่อ
ติดพ่อติดพ่อ
เขาน่ารักถ้าใครไม่ได้สัมผัสเขาจะไม่รู้ไงแต่ถ้าสัมผัสเขาแล้วก็จะรักเขา
หนูนี่หลงเลยนะ แม่จับมือจับแก้มนะแต่วันนั้นนอนไม่หลับ ทุกทีเจอเนี่ยเปี้ยงขี้มั่ง
อ๋อ ใช่ในตัวนั้นน่ะดึงจีสบงอาตมา
โอ้ยจ๋อเขาเป็น
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหงายท้อง
ไอ้ดูนั้น
อ่ะหงายท้องแล้ว อ่ะหงายมา
หงายท้องเร็ว
หงายมาหงายมาฝั่งนี้ดิ
หงายฝั่งนู้น
หงายฝั่งนี้มา อ่ะเอา
หงายท้องเร็ว
หงายหงาย
เอาบอกดื้อซะแล้วเว้ย
หงายมาฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นโอ้โหแล้วให้เราตามด้วยนี่ ก็ต้องตามมาเกาอ่ะ ดูสิโอ้บอก
เห็นว่าน้องเขาว่าเขาแสนรู้ขนาดไหนเห็นปะ
ไหน
นี่ผมว่าฉลาดกว่าคนบางคนนี่นะ
ใช่
ในรัฐบาลเนี้ย
แล้วจะไม่รักเขาได้ยังไงเขาพูดรู้เรื่องไง
ไปก่อน
เปลี่ยน
ท่านประธานจ๋อ
เปลี่ยนบ้าง
พระอาจารย์ยอมสละเวลาจะไปฉันเพลไม่ใส่เลยเนี่ยที่เราบอกจะอยู่แป๊บเดียว
ความรักอะเนาะ
ความรักอะ
สีแดงเต็มเลยนี่
ถ้าแบบอุ้มได้อุ้มไปเลย
อุ้มได้เลย
ไม่ต้องให้เขาทำเองอุ้มเขาไม่ได้
เขาไม่ให้อุ้มเนาะ
ถ้าเขานั่งพิงจะไปดันเขาออกก็ไม่ได้นะต้องให้เขาลุกเอง
ก่อตั้งขึ้นมาเลยมีที่เดียว
ก็ดีใจพระอาจารย์นะ
กินเหรอจ๋อ
กินเนี่ย
มาเจริญสุขเจริญบรรดาญาติโยมใน
เอาละโอ้ย <laughs> มอตะเกาเพลินเนาะเจริญพรบรรดาญาติโยมเด้อนี่นะโยมนะ101คุณโยม010
2 วันนะ
เอ้ย ตะอ้วนเอ้ย ไหนคนไปไหนหมดลูก
พี่ซื้อป้ายทะเบียนนี้ครั้งที่แล้วออกมาสี่ตัว51 โอ้คล้ายมัน15ไงมัน
ใครๆก็ว่าหนูถูก หนูไม่ได้ซื้อ
พี่ก็ไม่ได้ซื้อ
เราไม่รับเงิน
คนดู2,070 คน
มันมี5มี8 8 0 1
คนดู2,070
อ๋อคนดู2,070 ท่าน ฝากแชร์คนโยมนะ
อาจารย์ลืมคุยกับ FC
เริ่มคุยเลย <laughs> ว่าแต่ดูจอ
ดีใจดีใจ
สาธุนะเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
บรรยายธรรม
วันนี้ก็
เลย
<laughs> ยังไงบ้างลูกเหงาไหมคิดถึงพ่อเปล่า งอนพ่อนานหลายวันเลยเว้ย
สะดุดไปหน่อย
นะ
สะดุดทุกวันนะก็ไม่พอง
เหลียบอ่าง
อันนี้
ขอให้ได้กลับเลย
อันนี้ เจ้าช้างทั้งสองเชือกรออยู่ปากทางเข้าวัดเลย สาธุ
แดงเก่าให้ไม่ได้นะลูก
เรา
ก็จะได้ไปเราก็
คิดถึงแล้วเนาะ
คิดถึงแล้วใจ
แล้ว
นี่ยังไม่ได้เข้าไปลูบคำเนี่ย ถ้าเข้าเมื่อไหร่อะเนาะให้เห็นไหม
หลงกันอีก
รู้บอกเขารู้จริงๆไง
เขารู้
เขารู้จริง
ก็เมื่อกี้ พระอาจารย์บอกว่าขอโทษนะเขายอมนอนให้ ทีแรกเขาไม่ยอมนะเขาก็เฉย
อ่านไม่ทันหรอกคอมเมนต์ผมอ่าน
ไหนลูก
เยอะไม่ต้องอ่าน
เจริญพรบรรดาญาติโยมนะ นะอาตมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรโยมเอ้ยตื้นตัน <laughs> เอ้ย นั่นเดวันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความรักที่แท้จริงนะ
ก็บอกว่าให้ยังเลยดอกไม้
ให้ไปแล้วเหลือดอกหนึ่งนี่
เอาแหย่มาให้สักดอกทีจะมอบให้สักหน่อยนึง
กินหมด
มาฝั่งนี้ดิมือกว้าไม่ถึง
ดอกที่อยู่ใน ดอกที่อยู่ในห่อเนี่ย มันเหี่ยว
อันนี้เหี่ยวแล้วเอาใหม่ เอาของพระอาจารย์ อันนี้ของพี่ ต่อเข้าไปสี่ดอกแล้ว
ที่อยู่ในนั่นน่ะ ในห่อในโฟมอ่ะ
อันนี้เหรอพี่แม็ก
จ๋อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เจริญพร FC ทุกคนทุกท่านนะ ตอนนี้ก็จับมือแน่นเลยคุณโยมนะ จับมือแน่นเลยนะ
ค่อยดึงตะข่ายออก เอาที่มีหุ้มไหม
ไป ได้ อึบ อึบ อ่ะ
มีไปทะเลาะกันอีกแล้วเว้ย ในไลฟ์สดเว้ย เฮ้ย
อ่ะ อ่ะฮะ
อันนี้เข้าไม่ได้ มันใหญ่ มัน
อึบ นะโยม ดอก <laughs> เอาดอกมาให้จ๋อเด้อ มีทัวร์ลงไหมล่ะ
ทัวร์ลงไปเลย
อ่ะ
ไม่ได้อะ
ดอกไม้ไหมลูก
ใหญ่
ดอกไม้ไหม เอ้ย วันแห่งความรัก ไอ้ยา ไอ้ลิงอ้วนเอ้ย นะ
อาจารย์ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ
จ้ะ โยมนะ มอบให้จ๋อ
อย่าไปทะเลาะกันเลย
เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจ๋อค่อยกิน
อันนี้พี่จองซอกพี่ตรงนี้
ขยับไม่ได้เลย นั่นน่ะ ขยับไม่ได้เลย
ตั้งแต่วันแรกเลยซอกนี้
จองเลย
โทรศัพท์ตก
กลับบ้านไปนะ เสื้อนี่สนิม
ไม่ต้องห่วงเลยแหละ จีวรนี่เต็มไปหมด เบียดแล้วเบียดอีก
ตัวกลมเลย ตัวกลมมากเลย
ไหนลูก
ถ้าเกิดว่าอยู่ชลบุรีก็คือต้องไปตรงนู้นเลย
โอ้ FC ดีใจอยู่นะดูแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ดีใจ
นะ เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ก็ได้มาเกาจ๋อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้แม็กมาเกาแทนแล้ว อันนี้นะ จะได้
มีนัดหรือเปล่า
หึ เออ กูจะต้องไปเบิกตังค์วันนี้ นัดกำนันทูลเบิกตังค์ เบิกตังค์วัด 500,000 ตายเลย อึ๊บ เดี๋ยวค่อย
เอาไง
อ๋อ อ๋อ ง่วง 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 โอ้ย ง่วง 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 อึ๊บ อ่ะ แม็กก่อนนะ เอา เดี๋ยวจะโทรศัพท์ก่อน อ่ะ ขอหยุดการไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะโยมนะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่คุณโยม